ไปนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมทีมในช่อง TJK255 อีกครั้งนึงนะครับผม
กูกดตะคางแรง
กลับมาอีกครั้งฮะ โอเคฮะคือช่วงเนี้ยผมจะเล่น Minecraft บ่อยมากเลยนะช่วงนี้ติด
แต่ตอนแรกเหมือนเกมกูจะเก่งแต่กูแบกกูงงว่ะ
ฮะ ติด มากๆวันนี้เราก็จะมาเล่น part ที่6เอ้ยไม่ใช่6ดิ7แล้วนะฮะ ซึ่งถามว่า part นี้ทำอะไรฮะ part นี้เราจะมา สร้างบ้าน สักทีฮะ กว่าจะได้ทำ แต่ก่อนอื่นฮะก่อนที่จะมาทำเนี่ยผมขอ จะให้ดูฮะจะให้ทุกคนดูก็คือนี่ฮะบ่อน้ำที่ผมทำขึ้นมาอีก มันขัดตา บ่อน้ำที่ผมทำขึ้นมาเอง ขัดตาจังฮะ
โอ้ ลูกซองด้วยชิบหาย
เนี่ยตรงเนี้ย
นะฮะมันจะได้แบบฟังสนุกสลวย ฟังสนุกสลวยฟังแล้วสละ
ต้องแบบนี้ฮะ อ่ะวางตรงนี้ดีกว่า อ้าว ขัดใจอะ
สละสลวย
โอ้ผมจะไปวาง โอเคฮะอ่ะ
ขึ้นรถไฟเร็วๆ
มาต่ อเลย ก็ผมได้สร้างบ่อน้ำลงไปฮะ
เอาออกไปเลยออกไปเลยเข้าไปเลยเข้าใจไปเลย
สร้างบ่อน้ำขึ้นมาตรงหน้าบ้านฮะจากน้ำ infinity ตอนนี้มันกลายเป็น
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะผมแฮปปี้เดอะคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดขึ้น
บ่อน้ำที่ผมสร้างขึ้นเองไปซะแล้วฮะ เดี๋ยวขอ
ไอ้เหี้ยสองตัว
ฟาร์ม
ตรงนี้ตรงนี้ดูดีขึ้นหน่อย
นั่นเองฮะ คลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นสร้างฟาร์มเหล็กกันนะฮะซึ่งฟาร์มเหล็กที่เราจะสร้างกันเนี่ยฮะเราจะสร้างกันนะบริเวณแถว
โอเคฮะงั้นเราไป เล่นต่อกันเลยครับผม
นะฮะ เราจะมาสร้างฟาร์มเหล็กไม่ได้ไกลบ้านจนเกินไปฮะก็คือประมาณแถวๆฟาร์มข้างหน้าตรงนี้นั่นแหละฮะคือเราไม่อยากสร้างใกล้บ้านจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแหลกอะไรอย่างนี้ไงฮะ
ทำทางขึ้นดีๆแป๊บ สวยขึ้นนะ ผมทำแบบนี้ดีกว่าทำเป็นทาง สวยกว่าเยอะเลยน่าจะทำแบบนี้ตั้งนานนะ
ว่านะเราจะมาสร้างบริเวณแถวนั้น
เจนทำได้เพื่อน
โอเค ด้วยนะเนี่ย
สวย
แล้วก็ทำแบบนี้
โอ้ ต้องรีบซะหน่อยแล้วกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ย
สวยขึ้นเยอะเลยผม น่าจะทำตั้งแต่แรกนะ
มันเป็นพวกป่าไม้เลยต้องออกให้หมดครับเพราะว่ามันรกนะซึ่งการเคลียร์ต้นไม้พวกนี้ฮะมันก็ได้
เฮ้ยรอ
แล้วก็ทำมาที่ฟาร์
ความรู้ดีมาอย่างหนึ่ง คือตัดไม้แบบนิ่งๆ
มข้าว
สวย
เลยคือ
ที่ผมรีวิวไปเมื่อ
ไม้เนี่ยก็คือเอาไฟแช็กเนี่ยเผาป่านั่นเองฮะซึ่งผมเองผมไม่ได้เป็นคนทำอะไรแบบนี้ฮะโอ้ยมีถ้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
EP 6.4 6.5 ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ต้องมาสำรวจซะหน่อยแล้วเดี๋ยวขอตัดไม้ตรงนี้เลยแล้วกันฮะคือต้นไม้มันเยอะไงเดี๋ยวไปเอากล่องเก็บของดีกว่าฮะเพราะว่า
เดี๋ยวกูตูนเท่านั้นแหละที่แม่งกดอย่างเงี้ย
จะทำให้มันสวยงามฮะ
มันน่าจะเยอะ กล่องเก็บของกันเหรออ๋อนี่มันดีมากเลยนะเราก็ทำกล่องเก็บของจากไม้ตรงนี้ดิ
ไหมครับนอกจากเอาชีวิตรอดต้องทำให้มันสวยงามด้วย เพราะถ้าเอาชีวิตรอดธรรมดามันจะน่าเบื่อ
ฉลาดอ่ะก็ crafting table ฮะ
แต่ถ้าเกิดสวยเกินไปจนไม่มีประโยชน์เนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะฮะ
กล่องเก็บของโอ้ย
โอเค ถือว่าเคนผมยังไม่โตเลยเนี่ยรอนานเลยนะ
น่าจะโอเคเยี่ยม
ผมรอนานมากเลย
ซึ่งเราจะเอาไม้พวกนี้เนี่ยฮะใส่โอเค และผมคิดว่านะเดี๋ยวระหว่างที่เราตัดไม้เนี่ยฮะเราจะตัดไม้ไปแล้วเราก็จะแปะไฟไปด้วยดีกว่าเพราะอะไรฮะคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะ ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมืดเลยไงดังนั้นฮะเพื่อความปลอดภัยของฟาร์มเราเนี่ยฮะ
นี่ แบบนี้ สวย สวยสวยสวย
เราก็จะเอา
เย่
โอเคฮะเราจะมาสร้างบ้านกันนะฮะ
ไฟมาแปะให้สว่างสักนิดหนึ่งก็ประมาณนี้นะ
แต่ก่อนอื่นฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะสร้างบ้านเราต้องเคลียร์
เลยบ้านกัน ฟาร์มมาเรามีถ่านเยอะเราก็
พื้นที่ก่อนฮะก่อนอื่นก่อนที่จะเคลียร์พื้นที่เนี่ยเราต้อง
เอาถ่าน
ไอ้เหี้ย
ทำ shovel ก่อนฮะ
พอกันได้อยู่ใช่ไหมนั่นแหละพวกไผ่ฮะจะมีประโยชน์
shovel หรือว่าเรียกอย่างนึงก็คือ
เราก็ตัดไม้ไผ่มาเลย
ที่ขุดดินนะฮะหรือว่า
เอาไผ่มาทำเปลวอะไรเอามาทำโคมไฟนั่นแหละ
จอบนั่นเอง มา เราก็ทำทั้งหมด
นี่ฮะเราเอาไผ่มาทำแบบนี้ใช่ไหม
2อันฮะเพราะว่า
รู้สึกว่าเราก็ได้
เราต้องถางดินเป็นจำนวนมากฮะทำให้
stick มาแล้วคือมันเป็นอะไรที่ประหยัดงบประมาณชีวิตดีมากใช่ไหมเอาไผ่มาทำแบบนี้แล้วเราก็ได้
พื้นที่มันเรียบนั่นเองนะฮะ ให้พื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านมันเรียบนะฮะ
stick มา แล้วก็เอา stick
อ่ะ
มาทำถ่าน
ไป ก็
stick มาทำถ่านเอา stick มาทำไฟ
อะ ลืม
มันคุ้มกว่าเข้าใจไหมฮะมันคุ้มกว่าการที่แบบเนี่ยเรา
ก่อนอื่น
ไอ้เซ็ก
เอาไม้อย่างเงี้ยมาทำแบบนี้ใช่ไหมทำเป็นแทงใช่ไหม
ไอ้นี่ก่อนเลยทำเป็นทางก่อนเลย
แล้วก็มาทำแบบเนี้ยโอ้โห
วาย
ใช่ป่ะ เราเอาไม้พวกนี้ไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะคือเนี่ยเอามาทำไฟ ต้นไผ่เนี่ยฮะคือทางออกที่ดีกลับมาเรื่องของเรากันต่อแล้วกันฮะเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำฟาร์มวิลเลจเจอร์ชั่วคราวนะบริเวณตรงนี้นิดนึงเราจะทำฟาร์ม
ไปเราเริ่มถางกันเลย เราเริ่มถางกันเลย
เดี๋ยวอาจจะต้องมองหาพื้นที่แล้ว
โอเคฮะทุกคน ผมสร้างบ้านเสร็จไปที่เรียบร้อยฮะแต่ว่าในคลิปมันหายฮะต้องขออภัยฮะผมก็จะมาใส่ให้ถ่ายคลิปฮะและนี่ก็คือภาพบ้านของผมกับสตีฟฮูดแดง skin สุดเทพของผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ